สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Mobile วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดเครื่องบินรบยุคที่ 5 ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกอย่าง F-35 Fighter Jet ซึ่งได้รับฉายาว่าเป็นนักล่าที่ครองน่านฟ้า และเป็นเทคโนโลยีที่รวมเอาความเร็ว ความคล่องตัวและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว F-35 ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครื่องบินรบที่สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบในอากาศการโจมตีภาคพื้นดิน หรือแม้กระทั่งภารกิจสอดแนมและเก็บข้อมูล โดยจุดเด่นสำคัญของ F-35 คือเทคโนโลยี stealth หรือการพรางตัวที่ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมาก เครื่องบินรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกัน 3 แบบได้แก่ F-35A สำหรับกองทัพอากาศ F-35B ที่สามารถขึ้นลงในระยะสั้นหรือแนวดิ่ง และ F-35C ที่ออกแบบมาสำหรับการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แต่ละแบบถูกออกแบบมาให้ตอบสนองภารกิจเฉพาะของแต่ละเหล่าทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านขุมพลัง F-35 ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ให้แรงขับมหาศาลสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมท 1.6 หรือราว 1,960 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยทำการบินไกลกว่า 2,200 กิโลเมตร ซึ่งช่วยให้สามารถเข้าถึงพื้นที่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ระบบอาวุธของ F-35 ก็นับว่าเป็นหัวใจสำคัญมันสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถีและปืนกล 25 มิลลิเมตร GAU-22 A ทั้งหมดนี้ถูกซ่อนไว้ในช่องบรรทุกอาวุธภายในเพื่อลดการตรวจจับของเรดาร์ อีกทั้งยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกเมื่อต้องการเพิ่มพลังโจมตี ในด้านเทคโนโลยี F-35 มาพร้อมระบบเรดาร์ and APG 81 AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน ระบบปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนและป้องกันการโจมตีจากศัตรูได้ และหมวกนักบินรุ่นพิเศษที่สามารถแสดงข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ทำให้นักบินมองเห็นข้อมูลทุกอย่างได้โดยไม่ต้องก้มมองแผงควบคุม จุดเด่นอีกอย่างคือ F-35 สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆ หรือหน่วยรบภาคพื้นดินแบบเครือข่าย ทำให้การประสานงานในสนามรบเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งถือเป็นหัวใจของสงครามสมัยใหม่ หลายประเทศทั่วโลกได้จัดหา F-35 เข้าประจำการแล้วไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา อังกฤษ ญี่ปุ่น อิตาลี อิสราเอล และออสเตรเลีย โดยแต่ละประเทศก็ได้นำไปใช้ในรูปแบบภารกิจที่แตกต่างกันตามความต้องการของตน สรุปแล้ว F-35 Fighter Jet ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นแพลตฟอร์มการรบยุคใหม่ที่รวมความสามารถรอบด้านเอาไว้ในลำเดียว ทั้งความเร็วความแม่นยำความคล่องตัวและเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้มันได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและน่าจับตามองที่สุดในศตวรรษนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Mobile ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ